สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นคลิปที่สองนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาพบกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ในวันอังคารนะคะ ในวันอังคารใส่เสื้อสีชมพูนะคะ เสื้อยืดแบบนี้วรดาก็มีขายนะคะ แต่เฉพาะลายนี้ตอนนี้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าขายช่วงสงกรานต์จะมีลายทั่วไปที่เรามีขายอยู่ตลอดนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องผ่านไปเรื่องนึงที่เป็นเสื้อสำเร็จรูปนะคะ ผ่านไปคลิปนี้จะเป็นกระเป๋านะคะวรดาซึ่งตัดมานานแล้วที่วรดาไม่ได้ยกกระเป๋าขึ้น เพราะว่า สินค้าบางครั้งก็ขายหน้าร้านเนาะบางครั้งก็ตัดมาไม่ทัน แต่วันนี้เราอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้สินค้าดีๆมาเพราะตัดมาใหม่สวยงามมากนะคะวรดาจะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นกระเป๋าสะพายนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเรานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าทรงหมอนทรงหลุยนะคะ เลื่อนสายได้ซับกาวอย่างดีนะคะ ปกติกระเป๋าตัวนี้เราขายหน้าร้านหรือขายที่ไหนๆสามร้อยเก้าสิบนะคะ แต่วันนี้วรดามาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียง สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สินค้าของเรามีขายตรงหน้าปกนะคะ อันนี้วรดาขอยกเป็น number หนึ่งนะคะ แต่ละรุ่นวรดาจะยกเป็น number หนึ่งอย่างเดียวนะคะ นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการใบไหนก็แคปหน้าจอ add เลยมาเลยนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามได้นะคะ อันนี้เป็น number หนึ่งนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการแคปมาเลยนะคะ สวยงามอ่ะเป็นลายมันจะเป็นลายนะคะ อันนี้เรียกว่าลายล่องนะคะ ลายล่องนะคะ แล้วก็เป็นลายลงนะคะ นะคะ ใบที่หนึ่งผ่านไปนะคะ อันนี้เป็นใบที่สอง number หนึ่งเหมือนกันนะคะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ ตัวนี้ราคาเหมือนกันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะวรดาจะยก number หนึ่ง number สองไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าสินค้ามันก็ลายเดียวกันแต่วางคุณค่าคนละแบบเท่านั้นนะคะวรดาจะยกให้พ่อแม่ที่พี่น้องนะคะ ยกไปเรื่อยๆ ท่านต้องการใบไหนท่านก็บอกวรดานะคะ ผ่านไปแล้วคือใบที่สองนะคะ อันนี้เป็นใบที่สามนะคะ ราคาเดียวกันนะคะสองร้อยห้าสิบจากสามเก้าเก้าขายสองร้อยห้าสิบอันนี้ใบที่สามนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ number หนึ่งนะคะ อันนี้ใบที่สี่นะคะ ดูลายนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะใบที่สี่นะคะสองร้อยห้าสิบเช่นกันจากสามเก้าเก้านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสามเก้าเก้านะคะ สวยอันนี้นะคะวรดาขอยกให้ท่านแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สวยงาม number หนึ่งนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ number หนึ่งนะคะ สวยนะคะ ดูลายข้างลายหน้าเป็นแบบนี้นะคะนะคะ number อันนี้ใบที่สี่นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ผ่านไปนะคะ อันนี้ใบที่ห้านะคะ ใบที่ห้านะคะ ให้ท่านดูดีๆ ใบที่ห้านะคะ number หนึ่งสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ท่านจะเอาใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามฟังเสียงวรดาพูดแล้วก็ท่านทักทายเข้ามานะคะ อันนี้ใบที่ห้านะคะ ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราจัดโปรสองร้อยห้าสิบเท่านั้นผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปเป็น number ที่สองนะคะ Number สองวรดาก็จะยก number เดียวกันเช่นกันนะคะ จากสามเก้าเก้าก็ยกสองร้อยห้าสิบเช่นกันแบบนี้นะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ อันนี้ number สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นลายลงนะคะ ลายลงนะคะ แบบนี้นะคะ สายยาวลายลง อันนี้ number สองนะคะ จัดโปรสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ หากท่านใดสนใจแคปมาเลย add ไลน์มาเลยนะคะนี่ค่ะ สายยาวนะคะ แต่วรดาจับแบบนี้ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ มีซิปใบที่หนึ่งนะคะ number สองใบที่หนึ่งนะคะ หากท่านต้องการแคปมาเลยนะ ต่อมาเป็นใบที่สองนะคะ ใบที่สอง number สองนะคะ จัดเหมือนกันนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สวยขอให้ท่านดูลายลงลายตรงนะคะ ท่านจะได้ใบที่หนึ่งใบที่สองทักทายกันเข้ามาเลยนะคะ สวยใบที่สองนะคะ number สองสองร้อยห้าสิบจากสามเก้าเก้านะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็นใบที่สามนะคะ ใบที่สามนี้นะคะ สวยนำนี่ค่ะ ลายลงเหมือนกันนะคะ number สองนะคะ number สองใบที่สามลายลงเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะหากท่านใดอยากได้สายแมสก็มีขายนะคะ เส้นละสี่สิบบาทนะคะสามเส้นร้อยนะคะ เราจัดให้ท่านเลยนะคะ สายแมสตัวนี้นะคะค่ะเป็นสายแมสนะคะ เรามัดใส่กันไว้เฉยๆเส้นละสี่สิบสามเส้นร้อยนะคะ หากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นใบที่เท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามใบที่สี่นะคะ ใบที่สี่อันนี้เรียกว่าเป็นลายนอนนะคะ เรียกว่าลายนอนนะคะ number สองใบที่สี่สองร้อยห้าสิบเช่นกันจากสามเก้าเก้านะคะสองร้อยห้าสิบอันนี้เรียกว่าลายนอนนะคะ ลายนอนค่ะท่านใดต้องการแคปมาเลยนะคะ add ไลน์มาเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เป็นลายนอนนะคะ ลายนอนเหมือนกันแต่ท่านดูดีๆนะคะ ลายนอนแต่ละลายไม่เหมือนกันนะคะเพราะผ้าผืนเดียวกันแต่วางผ้าคนละแบบนะคะ ในราคาสองร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ อันนี้ใบที่ห้านะคะ number สองใบที่ห้า สองร้อยห้าสิบจากสามเก้าเก้านะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ number สองผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สามนะคะ number สามจะเป็นกระเป๋าย่ามนะคะ กระเป๋าย่ามนานแล้วที่บรดาไม่ได้มานะคะ ช่างไม่ว่างนะคะ วันนี้เรามาตกแต่งแบบสวยงามนะคะ ย่ามใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้เราจัดให้เลยนะคะ พิเศษไปเลยนะคะ ตัวนี้จัดให้เลยนะคะ พิเศษเลยนะคะ โปรโปรย่ามสายยาวนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็น number สามนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะวรดาขอยกให้ท่านเลยนะคะ number สามนะคะ number สามใบที่หนึ่งนะคะ number สามใบที่หนึ่งนะคะหากท่านต้องการแคปมาเลยนะคะ อันนี้ number สามใบที่สองนะคะ ใบที่สองนะคะ number สามร้อยห้าสิบบาทใหญ่นะคะ จัดแต่งได้สวยงามมากนะคะ วันนี้เห็นไหมคะลายผ้าย่ามสวยค่ะทำใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบที่สามนะคะ ใบที่สามนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะ อ๋อตัวนี้เป็นใบที่สามนะคะใบที่สามนะคะใบที่สามนะคะ เรามีทั้งหมดอยู่สามใบนะคะรุ่นนี้มีสามใบนะคะ number สามมีอยู่สามใบนะคะท่านอยากได้ใบไหนโทรทักมาได้นะคะนี่ค่ะสวยค่ะสวยทุกผืนท่าน cap add มาเลยนะคะสวยค่ะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ number สามผ่านไปมีแค่สามใบนะคะ และเราก็จะมาตัวนี้นะคะเป็นรุ่นตุ๊กตานะคะตุ๊กตานะคะตุ๊กตาปกติรายขายร้อยเก้าเก้านะคะช่วงนี้ อ่า คุณแม่ที่ท่านตัดนะคะท่านไม่ค่อยว่างท่านไปเลี้ยงหลานเนาะก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาตัดวันนี้เราก็ได้มา ได้มาไม่กี่ไม่กี่อันนะคะนี่วรดาจะสะพายให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ ตุ๊กตานานๆจะได้นะคะเพราะว่าทำยากมากนะคะนี่ค่ะ
ไอ้น้าผมมีแม่สิล่ะครับร้อยลูกแปดมีเอาแปดเที่ยวคน
นี่ค่ะกระเป๋าน้อยตุ๊กตานะคะ สวยนะคะใส่กระเป๋าสะพายไปโรงเรียนให้ลูกหลานได้นะคะจุกจิกนะคะอันนี้ number สี่นะคะใบที่หนึ่งนะคะวรดาขายเพียงร้อยห้าสิบบาทนะคะไม่ได้ขายเยอะนะคะจากราคาร้อยเก้าเก้าขายร้อยห้าสิบ number สี่นะคะ number สี่ใบที่หนึ่งนะคะ number สี่ใบที่หนึ่งนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการ cap มาเลยนะคะ number สี่ใบที่หนึ่งนะคะ number สี่ใบที่หนึ่งนะคะผ่านไปนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะต่อมา number สี่ใบที่สองนะคะนี่ค่ะท่านดูดีๆอันนี้เป็นใบที่สองนะคะ สวยค่ะดูลายนะคะท่านอยากได้ใบไหนนะคะสวยทุกใบอันนี้ number สี่ใบที่สองนะคะสวยงามแท้แน่นอนนะคะผ่านไปนะคะ อันนี้เป็นใบที่สามนะคะ ใบที่สาม number สี่นะคะหากท่านต้องการ add ไลน์ cap ทักทายกันมาได้นะคะวรดาจะยกให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้สวยงามเหมือนกันนะคะนี่ค่ะดูลาย อันนี้ใบที่สามนะคะ number สี่ใบที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขายราคามิตรภาพนะคะอันนี้ใบที่สี่ number สี่นะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ cap add มาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอในราคาพิเศษนะคะ ในราคาพิเศษเลยนะคะร้อยห้าสิบเท่านั้นจากร้อยเก้าเก้าเราไม่ขายนะคะต่อมาเป็น ใบที่ห้านะคะใบที่ห้า number สี่ใบที่ห้านะคะอันนี้จะเป็น นี่ค่ะ ออกสีเทาๆหน่อยหนึ่งนะคะสีเทาสีเทาเป็นคามเข้มนะคะคามเข้มคามสีบอลนะคะเรียกแบบนั้นนะคะมีลายเอฟด้วยนะคะ ท่านอยากได้ลายไหนแคปมาเลยนะคะ ต่อมาก็เป็นลายนี้อีกนะคะสวยเหมือนกันนะคะใบที่ เจ็ดนะคะตัวนี้ใบที่เจ็ดนะคะงามมากนะคะเป็นตุ๊กตาตุ๊กตุนนะคะตัวนี้นะคะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สินค้าของเราสวยทุกใบสินค้าของเรางามทุกอันนะคะ วันนี้เรามายกกระเป๋าน้อยให้ท่านนะคะ นานแล้วที่ไม่ได้ยกและเสื้อคลุมนะคะพ่อแม่พี่น้องต้องการอะไรทักทายกันเข้ามานะคะ หรือโทรหาวรดาจากเบอร์โทรใหม่นะคะ ที่ลอยไว้ให้ทุกๆคลิปนะคะ มีเบอร์โทรแล้วนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่ที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบพระคุณที่ท่านโทรมาถามมาทักนะคะ แต่ถ้าท่านถามท่านถามอะไรก็ถามให้ชัดเจนแล้วก็ตอบกันคุยกันด้วยนะคะ เพราะบางครั้งเวลาเราก็จะไม่ไม่จูนกันนะคะนะคะไม่จูนกันเพราะบางทีวรดาขับรถบางทีวรดาส่งของนะคะขอให้พูดคุยกันชัดเจนตรงเป๊ะวรดาไม่ได้ซีเรียสว่าท่านจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะแต่ขอให้ท่านตอบชัดเจนมานะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ